ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้าเพชชี่ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงครัวนะคะ หรือว่ามาทำอาหารกันนะคะ ในเมนูนี้นะคะ แฟนทางบ้านขอมานานแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ ขาหมูนั่นเองค่ะป้าเพชชี่ทำการไปเผาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เอ่อขอมานานแล้วนะคะ เมนูนี้ขาเดียวไม่พอค่ะ เราจัดให้สองขาเลยนะคะ <laughs> เอาแบบว่าให้อิ่มกันทั้งบ้านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำขาหมูของเรานะคะ นี่นะคะ นี่ป้าเพชชี่ย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีนี่นะคะ ตีนหมูด้วยนะคะ ป้าจะเอาไว้ข้างล่างนะคะ ตีนหมูเพราะว่าเวลาถ้าสมมติว่าเราเคี่ยวนานๆแล้วเกิดอ่าก้นก้นหม้อเขาไหม้ก็ให้เขาไหม้ตรงนี้นะคะ ไม่อยากให้เขามาไหม้ขาหมูนะคะ ก็นี่นะคะ นี่ก็วางขาหมูอย่างนี้นะคะ โอ้โหเยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ <laughs> ก็ตามด้วยนะคะ รากผักชีนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกอันนี้นะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ป้าเพชชี่ทำทีไรจะใส่เพราะมันหอมค่ะ เขาจะทำให้ขาหมูของเรามีรสหอมมากเลยนะคะอ่าพริกเนี่ยค่ะ พริกพริกหยวกสีแดงนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ อ่า นี่นะคะ ชุด ชุดต้มพะโล้นะคะ ซื้อเป็นชุดมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เขามีเป็นชุดให้เลยนะคะ ซื้อมาสะดวกดีนะคะ ไอ้ที่เป็นอ่าเล็กๆ ไอ้พวกเป็นอ่า อ่าอะไรนะอ่าพริกไทยดำทุบอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ในถุงให้เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ก็ตามด้วย อ่าซอสหอยนะคะ ซอสหอยเลยนะคะ แล้วก็ นะคะซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวใส่ไปเลย เพราะเราทำหม้อใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะ เราชิมที่หลังได้ เดี๋ยวเขาจะเค็มเกินนะคะ แล้วก็น้ำตาล เอ่อ น้ำตาลปี๊บเนี่ยค่ะ ก็ใส่ไปก่อนนะคะ คือป้าเพชชี่ใส่ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ส่วนเวลาเขาเคี่ยวไปแล้วเราค่อยเติมเขาได้ค่ะ เหลืออะไรนะคะ เราเติมเขาที่หลังได้ ถ้าเราไปรีบเติมเลยเกิดเขา เค็มหรือว่าอะไรเกินเนี่ย มันจะแก้ยากนะคะ และทีนี้ก็นะคะซีอิ๊วดำนะคะ นี่จะทำให้อ่าขาหมูของเราสีสวยนั่นเองนะคะ ถ้าใครเอ่อ เอ่อไม่มีซีอิ๊วดำนะคะ ให้ใช้ผงโกโก้นะคะ แต่ในกรณีใช้ผงโกโก้เนี่ย เวลาเราทิ้งเขาไว้นานๆอย่างเงี้ย ขาหมูเราก็จะดำนะคะ สีเขาจะไม่สวย แต่ถ้าเราไม่ได้ทิ้งนานหรอกก็ใช้ผงโกโก้ได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็หมดแล้วอะไร สองสามวันกินหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเขาเลยนะคะ นี่เติมน้ำเข้าไปเลย นี่ค่ะ ป้าก็อาจจะค่อยๆเติมเพราะพอดีหม้อป้าไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วค่ะ ถ้ามันต้มขาเดียวนะโอเคค่ะ แต่อันนี้มันสองขาเนาะ ก็ ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ แล้วเราก็เอาเข้าไปขึ้นต้มเลยค่ะ เคี่ยวไฟกลางนะคะ เคี่ยวไฟกลางปิดฝาไว้เคี่ยวไฟกลางนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง เพราะว่าต้องปิดฝาไม่อยากจะเปิดเปิดปิดปิดนะคะเราอยากจะตุ๋นเขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าเพชชี่เอาขึ้น เอาขึ้นตั้ง ตั้งแก๊สก่อนนะคะอึ๊บ โอ้หนัก ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้าเพชชี่ก็เอาขาหมูของป้ามา มาตั้งทำการตุ๋นแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ นี่นะคะ ไฟกลางเคี่ยวเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ป้าก็จะปิดฝาเขานะคะแง้มนิดนึงอย่างนี้นะคะ ถ้าใครมีหม้อความดันเงี้ยค่ะ ก็จะดีหน่อย เพราะว่าเขาจะสุกง่ายนะคะ ป้าก็ใช้หม้อแบบนี้แหละนะคะ เอาแบบบ้านๆเรานี่แหละเนาะ จะได้ทำกัน <laughs> ทำกันแบบว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ส่วนของน้ำจิ้มก็จะมีน้ำส้มนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายที่เรามีในบ้านนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็ พริกนะคะ ใครอยากให้น้ำจิ้มออกสีแดง ใช้พริกสีแดง ใครอยากให้น้ำจิ้มออกสีเหลือง ใช้พริกสีเหลืองนะคะ ป้าพิซี่ก็ใช้ทั้งสองพริกเลยนะคะ ก็นี่นะคะ เอ่อ แล้วก็เราก็เอากระเทียมลงไปนะคะ แล้วเราถ้าเกิดในกรณีคนทางบ้านโขลกนะคะ ก็ไปโขลกเขาให้ละเอียดนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงรสนะคะ แต่ในกรณีของป้าเนี่ย ป้าปั่นพริกแบบนี้เขาไม่เผ็ดนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ป้าปั่นใช่ไหมคะ ป้าก็จะปรุงรสเขาเลยนะคะ ปรุงรสเขาเลยนะคะ ด้วยน้ำตาลนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ อุ้ยลืมเกลือ ลืมเกลือนะคะ พอดีอาจจะได้ยินเสียงเดือดนะคะ อยู่ข้างหลังพอดีป้าตุ๋นขาหมูอยู่ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปเลย ก็เอ่อน้ำจิ้มเขาเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ นี่ค่ะเขาจะออกเค็มๆนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ แต่เราต้องปั่นเขาก่อนนะคะ ก็ชิม แล้วก็น้ำเปล่านะคะ นี่ใส่ลงไปเลยมันจะได้ปั่นง่ายๆ พอดีเป็นเป็นน้ำต้มของป้านะคะ ก็ เขาจะออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะคะ เพราะว่าขาหมูของเราก็จะออกมันๆใช่ไหมบางคนเขาก็บอกเอ้ยเลี่ยนไอ้น้ำจิ้มนี่แหละค่ะเขาก็จะไปช่วยตัดอีตรงจุดนั้นนะคะ ทีนี้ป้าเพชซี่ก็จะไปปั่นเขานะคะ ก็จะไปปั่นเขาแล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าปั่น แล้วมาปรุงรสกันตรงนี้นะคะ นี่นะคะป้าเพชซี่ก็ไปปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะออกเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นี่สีเขาก็จะออกแบบประมาณนี้เลยนะคะ สีสวยมาก ป้าก็จะทำการชิมรสชาติ เอารสชาติที่เราชอบเลยนะคะ อืมไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะคะ ป้าก็จะใส่เกลือเพิ่ม นะคะ อย่าไปให้เขาหวานมากนะคะ เพราะขาหมูของเราก็จะออกหวานๆมันๆอยู่แล้วนะคะ โอเค เกลือ เปรี้ยวนี้นะ อุ้ย เปรี้ยวนี้น่าจะได้แล้วนะคะ โอเค ใส่อีกสักนิด นี่ พอแล้วนะคะ น้ำจิ้มของป้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็รอ รอขาหมูของเรา แล้วก็ส่วนผักนะคะ ป้ามีผักดอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำผักดองกันนะคะ ว่าทำผักดองให้อร่อยนะคะ เวลามากินกับขาหมูของเราก็จะได้อร่อยนั่นเองนี่ค่ะ น้ำจิ้มเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ตุ๋นเขาอยู่นะคะ ก็ยังไม่เปิดเขานะคะเอ่อตอนนี้นะคะเราก็ทำน้ำจิ้มไปแล้ว ทีนี้ผักกาดดองใช่ไหมคะ ขาหมูก็ต้องกินคู่กับผักกาดดองเปรี้ยวๆนะคะ ผักกาดดองเนี่ยซอยเขาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไปซื้อตามตลาดที่เขาซอยให้แล้วก็ถือว่าสะดวกสบายอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาซอยเองก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้ามาใช้นี่นะคะ ผักกาดดองนี่นะคะ เราต้องต้มน้ำเขาก่อนหนึ่งน้ำทิ้งไปนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้ามาใช้งานนะคะ ต้มเขาก่อนให้เดือดนะคะ แล้วก็พอเขาเย็นหรือว่าเอาไปล้างน้ำอีกรอบแล้วบีบ บีบน้ำทิ้งไปก่อนที่เราจะเอามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ป้าเพชซี่ก็จะต้มเขาก่อนนะคะ นี่นะคะดูป้าทำนะก็ นี่ค่ะ ก็ใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำไปเลยต้มเขาเลยค่ะ น้ำนี่เราไม่ใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปบีบเขาออก เราจะเอาแต่ผักกาด คือเราจะทำให้กลิ่นกลิ่นกลิ่นของดองที่อยู่ในผักกาดดองเขาเจือจางไปนะคะ เวลาเราเอามามาทำขั้นตอนต่อไปหรือว่าเอามากินกับขาหมูเขาก็จะได้อร่อยมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะป้าก็จะต้มเขาให้เดือดเลย นะคะ จะยุ่งยากนิดนึงค่ะ แต่อร่อยแน่นอนค่ะ สูตรนี้ทำขายได้นะคะทำขายก็ทำแบบนี้นะคะ และลูกค้าจะติดใจนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ก็นะคะจากที่เรารอกันมาตั้งนานนี่ค่ะ นี่นะคะขาหมูนะคะ ถ้าเขาจะน่ากินนะคะเขาต้องย่นฟูๆนะคะ ดูแล้วไม่แข็งกระด้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูใกล้ๆนะคะ หลังจากตรงนี้ก่อน แล้วก็ ผักกาดนะคะของป้าก็ได้ที่แล้วนะคะ คือเคี่ยวเขาจนนิ่มนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนต่อไป ไอ้น้ำที่เคี่ยวเขาเนี่ยเราไม่ใช้นะคะ เราต้องไปบีบ ไปบีบเขาออกล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วไปบีบเขาออกนะคะ เดี๋ยวอ่ะป้ามีวิธีว่าจะต้องทำยังไงเขาถึงจะอร่อยนะคะ ก็นี่รอเขาเย็นแล้วป้าจะไปล้างไอ้ตรงนี้ ไปล้างเขาแล้วค่อยมาทำขั้นตอนต่อไป แต่อีตรงเนี้ยหมูของป้าขาหมูของป้าพะโล้ของป้าได้แล้วนะคะอ่ามีอะไรจะบอกนะคะ คือเมื่อกี้เพื่อนลุงคริสมากินกาแฟ ก็ลุงคริสก็มาโชว์มาเปิดให้ดูนะคะ ป้าก็เลยเฮ้ยเปิดไม่ได้นะ ทีเนี้ยก็เลยถามเขาว่า คุณมีอาหารเย็นหรือยัง เนี่ยคุณจะเอาขาหมู เอาเอาเอา yes yes เลยอ่ะ คือแบบตอบ yes เลยนะคะ บอกว่าชอบป้าเพชซี่ทำกับข้าวนะคะเขาชอบเขาชอบกินนะคะ ก็ ก็พอดีเลยเราทำสองขาพอดีเลยนะคะ ก็จะแบ่งไปให้เขานะคะ แต่ก็คงไม่ได้ให้หมดทั้ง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 ขานะคะเพราะขาใหญ่มากเพราะว่าป้าเพชรชี่ก็เอาไว้ทำ อีกเมนูหนึ่งด้วยนะคะ มีเมนูต่อจากนี้ด้วยนะคะ ก็ใช้ขาหมูเรานี่แหละค่ะทำที่เราทำนี่แหละค่ะ เขาสามารถดัดแปลงเป็นเมนูอื่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าเพชรชี่จะทำให้ดูนะคะ ก็สรุปแล้วคือขาหมูของเราเรียบร้อยแล้วต้องให้เขาย่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ ขาหมูที่จะน่ากินนะคะ เขาจะต้องย่นๆดูฟูๆแบบนี้นะคะ ดูแล้วไม่ดูไม่แข็งกระด้างนะคะ อย่างเงี้ยเขาจะอร่อยคือเขาได้ที่นะคะ อย่างเงี้ยจะอร่อยมากเลย ส่วนใครชอบนุ่มมากๆนิ่มมากๆเคี่ยวต่อได้เลยนะคะเคี่ยวต่อได้เลยอย่างเงี้ยได้แล้วนะขนาดป้าเผามาแข็งๆตอนนี้เขาก็คือได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วได้ความอร่อยแล้วนะคะ ส่วนผักกาดของป้าอยู่ตรงนี้นะคะผักกาดดองของป้าที่ป้าซอยไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเข้าล้างเพราะว่าน้ำอันนี้นะคะ เราไม่ใช้นะคะ มันเป็นน้ำต้มเอาเอาเอาไอ้ที่ดองๆเขาออกไป เพื่อให้กลิ่นอ่าของดองของเขาเจือจางไปเวลาเรามาทำขั้นตอนหรือว่าเอาไปกินอย่างเงี้ยขั้นตอนต่อไปอย่างเงี้ยเขาก็จะได้อร่อยมากขึ้น เคี่ยวให้เขานิ่มๆนะคะนี่นะคะ จากน้ำตรงนี้นะคะป้าก็มาเคี่ยวเขาตรงนี้ อันนี้พอต้มเขาแล้วก็เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ เก็บไว้ได้นานเลยในตู้เย็นนะคะ เวลาเราจะกินเราก็เอาเข้ามา มามามากินได้แต่เราต้องต้มแบบนี้ก่อนปลอดภัยร่างกายเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็นะคะ ไปทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ไปชิมขาหมูของเราขาหมูพะโล้ของเราที่เราทำกันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ค่ะ วิธีทำผักกาดดองของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปกินกับขาหมูของเราทำวิธีนี้นะคะ รับรองอร่อย จะทำขายก็ทำวิธีนี้นะคะ รับรองขายดีนะคะ ก็ผักกาดเราต้มไปแล้วนะคะ บีบน้ำออกนะคะนี่ เราจะใช้ปริมาณมากน้อยนะคะ ก็นั่นไปเลยนะคะ พอดีป้าจะไปให้เพื่อนลุงด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาเอากล่องมาให้แล้ว <laughs> นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวแบ่งไปให้เพื่อนลุงด้วยนะคะ ก็ทำเยอะนิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเคี่ยวเขานะคะ นี่ค่ะ กระเทียมทุบนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมทุบนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวสักนิดนึงนะคะ และนี่สำคัญเลยนะคะ เราใช้น้ำ น้ำของนี่แหละค่ะ ขาหมูที่เรา นี่ค่ะ ที่ต้มนี่แหละค่ะ เอามา เอามาเคี่ยวนะคะ เอามาเคี่ยว เอามาเคี่ยวผักกาดดองของเรานะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆเอาเขาไปกินเลยนะคะ เขากินได้ค่ะ แต่เขาไม่ไม่กลมกล่อมไหมคะ ทำแบบนี้เขาจะกลมกล่อมนะคะ นี่นะคะ ขาหมูก็น่ากินน่ากิน ลุงคิดรออยู่นะคะนะ อุ้ยโทษทีค่ะ ก็นี่นะคะ นี่ค่ะค่ะ ทีนี้นะคะก็เปิดแก๊สเคี่ยวเขาเลยนะคะ นี่นะคะใส่มานะคะก็เปิดแก๊สเคี่ยวเขาเลยเพราะเราตุ๋นเข้าไปแล้วใช่ไหมคะผักกาดดองของเรา อันนี้เรามาเข้าเข้าน้ำเข้าเนื้อคือปรุงเหมือนปรุงรสเขานะคะ นี่ค่ะเปิดแก๊สเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เคี่ยวเขาให้ร้อนๆแล้วก็เอาไปเสิร์ฟกับขาหมูของเราเลย จะทำราดข้าวก็สับสับสับขาหมูใส่กับข้าวนะคะ แล้วก็เอาน้ำราดแล้วก็เอานี้วางข้างๆจาน เหมือนปกติมันจะมีไข่ต้มอะไรก็จัดไปนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะง่ายๆ นี่คือสูตรทำผักกาดดองนะคะ ที่กินกับขาหมูนี่คือสูตรเลยนะคะ เอาไปทำดูนะคะ รับรองอร่อยทำให้กินช่วงเทศกาลที่จะถึงนี้หรือว่าทำขายก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะลุงคริสค่ะดีใจอ่ะลุงคริสชอบขาหมู อันนี้ค่ะ happy มาก ขาหมูยักษ์ <laughs> Giant giant leg pork นี่นะคะ
Giant leg.
เออ giant เลยลุงคริสชอบ ค่ะ
It's a big pork.
เออเป็นเมนูอ่าทำกินกับครอบครัวช่วงเทศกาลได้เลยนะคะ Happy New Year หรือว่าคริสต์มาสที่จะถึงนี้ได้เลยนะคะ Can can make for our family ไง
Ah.
ก็ก็เสร็จแล้วนะคะ ขาหมูพะโล้ของเราทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่เออป้าเพชซี่กับลุงกับลุงคริสก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ ชิมด้วยกันค่ะ มีน้ำจิ้มคนละถ้วยนะคะลุงคริสถ้วยนึงป้าเพชซี่อ่ามีมีดค่ะ พวกเราจะได้มาตัดเอา โอเค ลุยเลยค่ะ ลุง
So one leg for me and what you eat.
ยีสลัด ลุงคริสบอกเอาขาหนึ่งให้ฉันเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
Uh-huh. You eat salad, okay.
เออหืมนี่มากเลยค่ะ นี่นะคะเอ่อคะน้าก็นะคะเอ่อก่อนหมูจะสุกเอาลงไปก็ได้ หรือเราจะเอามาทำอ่าเหมือนเหมือนผักกาดดองก็ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนเอา adapt เอานะคะทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้อ่ะปรุงรสอ่าตามใจเลยนะคะ ใครจะใส่ผงอ่าอะไรนะอ่าผงปรุงรสหมูอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มก็ได้นะคะ เอารสที่เราชอบนะคะ
Try. Mm.
Yummy ใช่ไหม
Mm.
ขาใหญ่มากเลยค่ะ ขาใหญ่จริงๆ
Mm.
ขาใหญ่แต่ใหญ่ว่า
Wow.
ใหญ่อีหลีโอ้โห
Mm.
โอ้โหกินกัน
Num.
นุ่ม <laughs> ลุงคริสบอกจะบอกว่าไม่ใช่นุ่ม ไม่ใช่นุ่ม
Num.
นุ่ม
Uh, num. And
นุ่มนี่
hey.
เนื้อล้วนๆนี่ต้องติดมันหน่อยเนาะขาหมูถึงจะอร่อย นี่ ตักเอาเลย ชอบแบบไหนจัดเลย อันนี้สลัดเซสเลย
Mm-hmm.
เออคุณคิด เอาเลย
Please.
เออโอเค thank you อ่ะ อันนี้เนื้อล้วนๆ อ่ะ อยู่เลย
ทำไม
ก็ I want to eat อ่า
For me?
ที่ติดมันไง อยากกินติดมัน
Okay.
ติดมันหน่อย
I don't mind.
วันนี้ feel I feel for อืม
Mm. <laughs> Good.
อร่อยค่ะ
Wow.
แมทดิส
Mm. Oh, it's perfect. You have to eat that.
เขาบอกว่า เข้ากันมากกับผักกาดดองทำแบบนี้ค่ะ ผักกาดดองอร่อย
If you don't eat like that, pat pak, biao, you your stomach have a problem with only so much meat.
มันเข้ากันเพราะว่าผักกาดดองเขาจะมีรสเปรี้ยวอะค่ะ
Yes.
อือฮึ
Because pork leg have a lot of fat.
เออ
Mm-hmm.
มันเข้ากันเพราะว่ามันกินมากมันก็จะเลี่ยนผักกาดดองเขาก็จะไปช่วยให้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 เราไม่เลี่ยนมากนะ
Mm. Mm, it's good.
Please enjoy.
Mm. Not dry, not mm, perfect. Mm, sauce good too.
กินไม่หมดเนี่ย เอาไปทำเมนูอื่นได้นะคะ เอาไปปรับเปลี่ยนได้ ยิ่งไปตุ๋นเขาก็ยิ่งจะเปื่อยกว่านี้ If you not eat finish can be keep in the pan like warm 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 นี่
Yeah.
more more taste.
Yeah, yeah. Yes. I wait for that tomorrow.
No no จะ make อ่าผัดกะเพรา
Ah, yeah.
ขาหมูใช่ค่ะ แบ่งไว้
Mm.
จากตัดให้เพื่อนลุงคิดไปละให้ไปครึ่งขา เพราะว่ามันขาใหญ่มากดูขาเบลเลอร์เลยค่ะเนี่ยอืมอืมอืมทาพริกไหม
Today you cook sudiot.
พริกบอกสุดยอด Thank you ค่ะ ปากหวานนะเนี่ยลุงคิดเนี่ย
Mm.
Sweet talk เนาะ
Yes.
อืมอันนี้แม่
Mm-hmm.
ผักอืมเอ่อรากเขาเรามาต้มใส่เอ่อพะโล้เรา ใบเขาเรามากินแก้มนะคะ
Oh yeah. Match.
อือฮึแบบ
Mm.
ไม่ไม่ไม่ต้องกินข้าวค่ะ แต่ว่า ถ้าคนทางบ้าน จะทำราดกับข้าวเลยก็ได้นะคะขาใหญ่มากเลยค่ะ อ่อนซ่อนเด้ขาใหญ่ จี๊ดหน่อย เพราะว่าวันนี้เขาไม่ค่อยเผ็ด
Ah. Mm.
นี่ติดมันอย่างเงี้ยอร่อย เห็นไหม
Wow.
อร่อยไหม เอาไปให้เพื่อนลุงคิดละ Your friend happy
Mm-hmm. Yes. Yeah. Happy I can eat a lot. Yeah.
กล่องเบลอ ขอบคุณใหญ่เลย กินกับสปาสปาเกตตี้ เพื่อนลุงคิดชอบกินกับสปาเกตตี้เลย เขาลวกสปาเกตตี้แล้วก็เอาน้ำ เอาหมูเอาผักอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นซอสของสปาเกตตี้ เขากินแบบนั้น อร่อยเนาะ
Mm. Can eat that with potatoes too. This um, how you say the potato,
บด
mashed potatoes bot. Mmm, really good.
Really?
มันฝรั่งบด
อืม
Really good.
ลุงคิดบอกว่ากินกับมันฝรั่งบดก็น่าน่าจะเข้ากันนะ
Yes.
เราไม่เคยลอง อันนี้วัดทราย เอาตรงไหนดี มันขาใหญ่ค่ะ มันก็เลยถนัดกิน คนไหนครอบครัว ใหญ่ๆทำอย่างนี้ยค่ะ กินกันช่วงเทศกาล สะใจ
You like the skin?
เย้อร่อยดี ก็รู้นะคะว่ามันเป็นไขมันแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้กินบ่อยๆไงเนาะ Not eat many time ไง long time eat อืม
Yes.
นานๆทำกินทีก็จัดซะหน่อย อุ้ย
One time in five years.
เวอร์
No?
คริสบอกว่าห้าปีกินครั้งเวอร์ อืม อืม เปลี่ยน อืม ตรงนี้ตัดไปแล้ว มาด้านนี้ต่อ อืม ดู ว้าว ด้านนี้เนื้อเยอะมาก ดู อืม <laughs> ดีใจ ติดมันด้วยแบบเนื้อติดมันเลยตรงเนี้ย
Yeah. I need that too.
อือหือ คิดเอามั่งแล้ว เออ ด้านนี้อ่ะมันเป็น เนื้อติดมันอ่ะ
Mm.
อือหือ
Really, really soft.
อืม นุ่มมาก เอาผักมาไหม
No, thank you.
พริกอันนี้เผ็ดไหมเนี่ย
Pepper?
หวาน
Mm.
ใช่
No.
หวาน
I try a little bit from this.
อืม หวาน Same bell pepper อืมพริกหวานเนี่ย แต่สีแบบนะคะ สีน่ากินมาก สีสันแบบน่ากินมาก แต่ไม่มีรสชาติเผ็ดเลย พริกหวาน เอามาทำน้ำจิ้มก็เลยไม่ไม่ไม่เผ็ดเลย เด็กก็กินได้แบบนี้ของน้ำจิ้ม เพราะว่าเขาไม่เผ็ด
Is pet you make you put chili inside?
เออ
No, here the sauce.
yeah chili
Ah.
sweet chili ไง
Mm.
Can eat garlic mix เนาะ
Yeah. Okay, thank you.
บอกว่าเอากระเทียมกินแอมได้นะ
Uh, not cooked garlic.
อือฮึมี cook in the
Yeah.
the salad
I like better cooks.
อืม มันก็จะแรงหน่อยที่เราไม่ได้ ไปทำให้เขาสุกก่อนกระเทียม มันก็จะจี๊ดหน่อย มันนุ่มอะค่ะ เนาะ นุ่มมากๆ Tomorrow ต้องไป exercise three hour แล้วมั้ง
<laughs> Yes.
พรุ่งนี้ต้องไปวิ่งสามชั่วโมงแล้วมั้ง
Yeah. Yes.
มันอร่อยค่ะ นานๆเราทำกินที ก็ต้องกินให้มันสะใจ ป้าก็เห็นสาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ก็ชอบกินเนื้อ แล้วเขาจะชอบมากเลย กินเนื้อที่ติดมัน แต่ตอนเช้าเขาจะไปวิ่งทุกทุกเช้าเลย แต่เขาออก เขาอะเวลาเขา เขาอ้วนเขาจะออกหน้า เขาก็ต้องไปวิ่งเอา แต่ทีเนี้ย เขาตอนเย็นเขาก็ชอบไปกินแบบว่าพวกเนื้อติดมัน ไม่ใช่เนื้อหมูอย่างเดียวนะพวกเนื้ออะไรอะที่ติดมันแบบสไลด์แบบติดมัน เขาบอกเขาอดไม่ได้ เขาก็เลยต้องออกกำลังกายเอา เพราะว่าเขาก็ไม่อยากอ้วนด้วย อ้วนแล้วหน้าจะใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อดไม่ได้ที่จะไม่กินเนื้อติดมัน อร่อยเนาะ โอ้ยนี่ มันแผลบเลยลูกโอ้ยติดมันด้วยเนี่ยเฮ้อจัดไปเลยนะคะ
Oh, wow.
<laughs> แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไปวิ่งค่ะ อืม นี่ติดมันตรงนี้หน่อยนี่ เอาตรงขาข้างล่าง
Wow, Papetsi, I start full.
อ้าว ห่วย <laughs> กำลังมันในการ โอ้โห อุ้ยนี่ โอ้โห นี่มันติดแบบ
Hey, long face.
อยาก อุ้ยโซดา เอ้ยอยากกินเลยเลือกอยากกินฝีมือแม่เลยเลยอืม ขอกินหน่อยแม่โซดาฮะ เออนั่งสวยสิเออนั่งสวยไงเห็นไหมคะโซดานั่งสวย อืออันนี้ตรงนี้อร่อยด้วยนะลูกอือตรงมันตรงเอ็นตรง
Mm.
เสียสละให้โซดาหน่อยเนาะโซดาอยากกินตรงนี้อร่อย Did it very good kid you try you try
I have the same.
no no different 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 I know ลุงคิดบอกเห็นเป็นไขมันเหมือนกันไม่ไม่ไม่อันนี้มันมันมันไม่ใช่ you ต้อง eat all เนี่ย yes good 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 เห็นไหม
Mm-hmm.
yeah มันเป็นช่วงนั่นไงช่วงอ่าอ่าไม่ใช่ไขมันค่ะ แต่มันเป็นแบบเหมือนช่วงเป็นเอ็นเขานะคะ อ่า
Mm.
ปึ๊บให้โซดาให้โบนัสหน่อยสงสารมานั่งสวย คือโซดาเวลาเขาอยากได้อะไรเขาจะมานั่งสวยรออย่างเงี้ยค่ะ นี่ เอาเนื้อด้วย ป้านี่ก็ enjoy เลย ตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนก็น่ากิน เอาตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าอ๋อนี่ สองคนโอ้ย we eat a lot นะ บอกดูสองคนโอ้โห ขนาดนี้เลี้ยงไม่ไหวแล้วมั้ง ฮะ You know if you eat too much อะมามาจะ let you say
Mm-hmm.
โอ้ eat a lot เนี่ย I cannot take care แล้วมั้ง
Yeah.
อืม ค่ะ
Okay.
ก็นะคะลุงคริสก็เริ่มอิ่มแล้วนะคะป้าเพชซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ไปทำดูเลยนะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลสงกรานต์เออเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะทำกินกับครอบครัวนะคะ อย่างเงี้ยคุ้ม ทำก็อาจจะ สามสี่ ชั่วโมงก็จริงค่ะ อาจจะ สองสาม ชั่วโมงแล้วแต่เพราะว่าป้าทำอย่างนี้เนาะมันก็จะแบบว่าอ่าหยุดหยุดทำทำเพราะว่าจะต้องนั่นคลิปไปเรื่อยก็เลยจะดูเหมือนนานนะคะ แต่จริงๆเขาไม่นานเลยนะคะ ก็ กินแบบนี้ค่ะทำแบบนี้แล้วก็ทำได้หลายเมนูนะคะ อย่างเรากินไม่หมดเนี่ยเราไป adapt ทำเป็นเมนูอื่นได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าพี่ก็จะทำให้เป็น adapt เป็นเมนูอื่นอย่างไรให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็มาทำให้ดูแล้ว ส่วนคลิปหน้าป้าพี่จะพาไปทำอะไร กินอะไรที่ไหนอย่างไร คอยติดตามคุณป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งปิ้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 งไว้ด้วยนะคะ เวลาป้าเพชซี่มีสาระดีๆความรู้ใหม่ๆสูตรอาหารทำให้เป็นยาหรือป้าเพชซี่มาทำอาหารให้ดูแบบนี้ ก็จะมาอัพวิดีโอคลิปเรื่อยๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพชซี่แล้วก็ลุงคริส ก็โซดาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลย ทำตามป้าบอกค่ะ อร่อย
Thank you for watching.
ส่วนใครจะเติมอะไรเพิ่มก็ จัดไปเลยนะคะ